ในจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ และพีลูกสาวเศรษฐีเจ้าของปางไม้ได้พบรักกับสิงห์คนงานของพ่อ แต่นายหัวใหญ่ผู้เป็นพ่อของละพีกลับกีดกันไม่ให้ทั้งสองคนรักกัน เพราะฐานะของสิงห์นั้นเรียกได้ว่ามีคู่ควรกับลูกสาวเพียงคนเดียวของนายหัว และนายหัวใหญ่ก็ได้มั่นละพีไว้ให้กับคนที่คู่ควรกว่าแล้วด้วย
ได้โปรดแล้วครับนายหัว ผมกับคุณหนูน่ะ เรารักกันจริง ๆ นะครับ แต่ว่าข้าไม่อนุญาต แกเองก็ได้ไปเก็บข้าวของ ออกไปจากบ้านหลังนี้เลยนะไอ้สิงห์
คุณพ่อ คุณพ่ออย่าไล่พี่สิงห์ไปเลยนะคะ
ส่วนแกระพีพ่อคงจะตามใจแกมากเกินไปหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะพาแกไปดูตัวกับลูกของเพื่อน แกจะได้ไม่ต้องมาเจอหน้ามันอีก ไอ้ตาก เอ็งกับพวกจับตาดูไอ้สิงห์ไว้ให้ดีนะ อย่าให้มันได้กลับมาเจอลูกสาวของข้าอีก เข้าใจไหม ครับนายหัว
เมื่อถูกกีดกันก็ยิ่งทำให้ละพีกังวลและเครียด เพราะตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องลูกของสิงห์อยู่ หากนายหัวใหญ่รู้ความจริงก็อาจจะไม่ยอมรับหลานในท้องก็ได้ สิงห์จึงได้นัดแนะที่จะพาเธอหนีไปด้วยกัน
พ่อคะ หนูขอโทษจริงๆ หนูไม่ได้อยากทำอย่างนี้เลย แต่มันไม่มีหนทางที่ดีกว่านี้อีกแล้ว
คืนนั้นเองละพีได้กลับมาเก็บข้าวของที่ห้องของเธอ และเตรียมจะปีนออกทางหน้าต่างที่มีสิงห์รอรับอยู่ เจ้าขันโตแมวก้าวแต้มตัวโตที่ละพีเลี้ยงเอาไว้ก็ร้อง เพราะมันติดเธอมากและอยากติดตามเธอไปด้วย
ขอโทษด้วยจริงๆนะเจ้าขันโตก ฉันเอาแกไปด้วยไม่ได้จริงๆ
เร็วๆเข้าระพี เดี๋ยวพวกไอ้ตามันก็มาเห็นเข้าหรอก เราจะหมดโอกาสที่จะหนีไปด้วยกันนะ
และเมื่อช่วงสายที่นายหัวใหญ่มาตามตัวละพีให้ออกไปดูตัวกับลูกชายของเพื่อน นายหัวเห็นว่าในห้องของละพีนั้นเงียบผิดปกติ จึงให้คนงานช่วยกันพังประตูเข้าไป ก็พบว่ามีเพียงเจ้าขันโตกที่นอนซึมอยู่บนเตียง แถมทั้งเสื้อผ้าและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆก็หายไป นายหัวใหญ่จึงรู้ได้ทันทีว่าละพีหนีตามไปกับสิงห์แล้ว
หนังลูกอกตัญญูในเมื่อแกไม่รักดี ก็ไม่ต้องมาเป็นพ่อลูกกันอีก
ด้วยความแค้นบังตามากกว่า นายหัวใหญ่จึงให้คนจับเจ้าขันโตกมาปล่อยไว้ที่วัดแห่งหนึ่ง โดยไม่สนใจว่าตอนนี้มันกำลังเสื่องซึม เพราะคิดถึงละพี จนกระทั่งหลวงตามันที่กำลังกวาดลานวัดอยู่มาเจอเขา ก็เกิดเวทนาเจ้าขันโตกจึงรับมาเลี้ยงไว้ โดยเลี้ยงรวมกับแมวตัวอื่นในวัด
ช่วยกันดูแลเพื่อนใหม่ด้วยล่ะพวกเอง เมื่อไหร่คนเราจะเลิกทำบาปเอาหมาเอาแมวมาปล่อยที่วัดสักทีนะ
เจ้าขันโตกยังคงซึมเศร้าคิดถึงนายของมันอยู่พักใหญ่จนกระทั่งมันก็ได้พบรักกับกฐินแมวดำตัวเมียที่ถูกจับมาปล่อยในวัดก่อนหน้านี้ และเมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือนเจ้ากฐินก็ท้องลูกของขันโตกและคลอดลูกแมวออกมาคลอกหนึ่งส่วนเจ้าขันโตกก็เห่อลูกของมันมาและแทบไม่ยอมห่างจากลูกของมันเลย
ดูสิฮะหลวงตาน่าแปลกจริงๆเลยอ่ะเจ้าเก้าแต้มนี่มันดูของลูกของมันมากเลยนะฮะ ใช่แล้วฮะเจ้าเก้าแต้มน่ะมันนั่งเฝ้านางกฐินไว้ไม่ห่างเลยอ่ะ นี่แหละนะ อย่างน้อยสัตว์มันก็ยังรักลูกของมันพวกเองจำกันเอาไว้นะเมื่อไรที่พวกเองมีลูกพวกเองก็ต้องรักลูกของพวกเองให้มากๆนะเหมือนกับที่เจ้าเก้าแต้มมันรักลูกของมันยังไงล่ะ ครับหลวงตา
ทางด้านสิงห์กับละพีสิงห์นั้นถูกกลุ่มนักเลงแทงเสียชีวิตขณะไปรับจ้างทำงานซึ่งเป็นวันเดียวกับที่ละพีคลอดลูกสาวพอดีเมื่อคนรักที่เป็นที่พึ่งเดียวตายไปทำให้ละพีต้องจำใจหอบลูกกลับมาหาในหัวใหญ่ผู้เป็นพ่อ
เฮ้อพอผัวตายแล้วถึงได้สมสารกลับมาอย่างนั้นเหรอหนังลูกไม่รักดี
พ่อจะด่าหรือว่าตีหนูยังไงก็ได้ แต่หนูอยากให้พ่อเห็นแก่หลานได้ไหมคะ แค่แกเกิดมาไม่มีพ่อก็น่าสงสารมากพออยู่ละ
ทีแรกนายหัวใหญ่คิดจะไม่ดูดำดูดีแต่พอได้เห็นหน้าของฟ้าใสหลานสาวแท้ๆก็เกิดความสงสารและใจที่แข็งกระด้างก่อนหน้าก็เกิดอ่อนยวบขึ้นมา
เดี๋ยวข้าจะให้คนเข้าไปปัดฝุ่นในห้องหับให้หลานของข้าจะได้ไม่ต้องคลั่นเนื้อคลั่นตัว
และเมื่อละพีถามถึงเจ้าขันโตก็รู้ว่านายหัวใหญ่ได้นำเจ้าขันโตมาปล่อยวัดใกล้ๆและพีจึงไปตามหาแมวสุดรักของเธอที่วัดก็พบเจ้าขันโตที่อยู่ในสภาพสะบักสะบอมราวกับไปมีเรื่องกับแมวตัวอื่นในวัดมาเธอจึงรีบเข้าไปอุ้มมันทันที
ขันโตก ฉันขอโทษนะ ที่ทำให้แกเป็นแบบนี้ เรากลับบ้านกันเถอะนะ
และพีรีบพาเจ้าขันโตกกลับบ้านโดยที่ไม่รู้เลยว่าแมวของเธอนั้นกำลังมีลูกอ่อนกับนางกฐินแมวดำของวัดเมื่อไม่มีขันโตกกฐินก็ต้องเป็นฝ่ายออกหาของกินและทิ้งลูกๆไว้ลำพัง แม้ว่าหลวงตามั่นจะเห็นใจและประกาศให้ชาวบ้านช่วยพาลูกของกฐินไปเลี้ยงแต่เพราะกฐินกับลูกของมันเป็นสีดำล้วนหมดชาวบ้านจึงต่างไม่มีใครอยากเอาไปเลี้ยง
ไม่เอาหรอกเจ้าค่ะ แมวดำ แมวอัปมงคล เขาว่ากันมานักต่อนนักและว่าถ้าเลี้ยงแมวดำจะมีคนตาย
เอ้ยจากนี้เองก็ต้องดูแลลูกเองดีๆก็แล้วกันนะข้าช่วยเองได้เท่านี้แหละนางกระถินเอ้ย
แต่แล้วเรื่องที่น่าสยดสยองก็เกิดขึ้นเพราะวันต่อมาเด็กวัดก็เจอซากลูกๆของขันโตกนอนตายในสภาพไม่น่าดูนัก สภาพศพของลูกแมว3ตัวนั้นคอขาดโชกไปด้วยเลือดท่วมราวกับถูกเขี้ยวของสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่ากัดขาด
ละหลวงตาครับละลูกของนางกฐินมัน ข้าอยากจะเป็นลมเลยมันตายแบบว่าไม่มีหัวอยู่เลยนะ ต้องใช่แน่ๆฝีมือของเจ้าแมวโพงตัวนั้นมันกลับมาอีกแล้วสินะ
แมวโพงที่หลวงตามั่นกล่าวมันเป็นแมวสีดำขนาดใหญ่กว่าแมวทั่วไปเป็นแมวป่ามีนิสัยดุร้ายเกเรมันเคยปรากฏตัวทำร้ายลูกแมวแรกเกิดหรือแม้แต่แมวที่ติดตามเจ้าของมาทำบุญที่วัด แต่ที่หนักที่สุดมันเคยติดตามคนที่มาทำบุญไปถึงบ้านมาถึง3วัน7วันคนในบ้านหลังนั้นก็มีอันเป็นไป ก่อนที่มันจะหายตัวไปหลายปีแต่กลับสร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านจนทำให้ไม่มีบ้านไหนกล้าเลี้ยงแมวดำเพราะเชื่อว่าเป็นสิ่งอัปมงคล ใช่แล้วตอนที่ละพีมารับตัวขันโตกไปที่ขันโตกมีสภาพสะบักสะบอมก็เป็นเพราะแมวโพงตัวนั้นมันเข้ามาจะกินลูกๆของขันโตกขันโตกเอาตัวเข้าสู้ปกป้องลูกจนเกือบตายแต่ก็ทำให้แมวโพงตัวนั้นล่าถอยกลับไปตั้งหลักก่อน มันจึงสบโอกาสตอนที่ขันโตกหายไปและกระถินออกไปหากินเข้าไปกัดกินเลือดของลูกแมวจนตายเกือบหมดเหลือรอดเพียงตัวเดียวที่กระถินกลับมาช่วยไว้ได้ทัน ขณะเดียวกันที่บ้านของนายหัวใหญ่ทั้งนายหัวและพีกับยายหนูฟ้าใสก็ต้องตื่นขึ้นมาตอนเช้ามืดเมื่อได้ยินเสียงคำรามดังก้องไปทั่วจากแมวสองตัว
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะพวกเอ็งออกไปดูหน่อยสิวะ
และเมื่อทุกคนลงไปดูต้นเสียงก็พบว่าเจ้าขันโตกนั้นกำลังทะเลาะกับแมวป่าตัวหนึ่งที่มีลำตัวใหญ่กว่าแมวทั่วไป แม้ว่าคนงานจะเข้าไปห้ามมันสองตัวก็ไม่มีทีท่าว่าจะยอมเลิกสู้กันสักที เสียงคำรามของแมวสองตัวดังขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับบาดแผลตามตัวที่เกิดจากการต่อสู้กันยังเอาเป็นเอาตาย
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย หยุดได้แล้ว อย่าได้สร้างบาปกรรมอีกเลยนะ
แต่แล้วขณะที่เจ้าขันโตกอยู่ในอาการแทบจะปางตายเพราะแมวโพงที่มันเคยสู้นั้นตัวใหญ่ขึ้นจากการที่มันได้กินเนื้อลูกแมวสดๆไปถึง3ตัวเสียงสวดมนต์ของหลวงตามั่นที่ผ่านมาบิณฑบาตดังขึ้นเจ้าแมวโพงตัวนั้นถึงได้ยอมหยุด มันจ้องมองหลวงตามั่นเขม็งราวกับตกอยู่ในภวังค์ก่อนที่จะหนีหายไปและไม่มีใครเห็นมันอีกเลย หลวงตามั่นเห็นเจ้าขันโตกหรือเจ้าก้าวแต้มที่อาการปางตายก็จำได้จึงเล่าให้ละพีฟังว่าเจ้าแมวโพงตัวนั้นมันคงอาฆาตที่เจ้าขันโตกตั้งแต่สมัยเจ้าขันโตกถูกนำมาปล่อยไว้ที่วัดจึงได้ตามมาจองเวรไม่รู้จบ และเมื่อละพีรู้ว่าเจ้าขันโตกมีเมียมีลูกเธอจึงไม่รอช้าที่จะไปรับกฐินกับลูกของขันโตกที่ตอนนี้รอดชีวิตอยู่แค่ตัวเดียวให้มาอยู่ด้วยกัน จนเวลาผ่านไป3 ปียายหนูฟ้าใสกับลูกแมวตัวนั้นก็โตมาพร้อมกันและผูกพันกันมาก
มานีจ๋าเดี๋ยววันนี้ออกไปเที่ยวกันนะ
จนวันหนึ่งเมื่อหลวงตามั่นมรณภาพด้วยโรคเหลือหลังนายหัวใหญ่จึงรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดงานศพ แต่เพราะนายหัวใหญ่เองก็เริ่มอายุมากขึ้นทำให้กลายเป็นละพีที่มักจะพายายหนูฟ้าใสไปดูแลงานแทน จนเมื่อคืนสุดท้ายของงานละพีก็ขับรถพาฟ้าใสกลับในเส้นทางที่ไม่ค่อยมีรถผ่านเธอชวนลูกสาวคุยเพื่อไม่ให้บรรยากาศเงียบเหงาจนเกินไป
ฟ้าใสหิวไหมลูก ในงานหนูกินข้าวไปหน่อยเดียว เดี๋ยวเราไปแวะตลาดกลางคืนกันไหมคะ
หิวค่ะคุณแม่ มานีก็หิว ใช่ไหมมานี
จ้าจ้ารู้งานเชียวนะมานี รอเดี๋ยวนะใกล้ถึงตลาดแล้วแหละ
บรรยากาศที่เหมือนเดิมทุกวันมักจะไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงถึงแก่ชีวิตเข้าสักวัน และพีหักหลบพวงมาลัยเมื่อเห็นเงาตะคุ่มบางอย่างใหญ่โตวิ่งตัดหน้ารถอย่างรวดเร็วจนเสียหลักล้มลง และโดยไม่ทันคาดคิดรถของละพีเกิดไฟไหม้ลุกลามไปทั้งคันโดยที่ไม่มีใครขับรถผ่านมาช่วยไว้ได้ทันกว่าจะมีคนผ่านมาพบแล้วไปแจ้งเหตุรถทั้งคันก็ระเบิดไหม้เป็นจุนไปแล้ว เงาของต้นเหตุโผล่หน้าออกมาจากพุ่มแววตาของมันมองรถคันนั้นด้วยความมาดร้ายก่อนที่จะพาร่างอันใหญ่โตหลบหนีเข้าป่าในละแวกไป แมวโพงเป็นแมวป่าชนิดหนึ่งที่มีกายใหญ่โตมีหลายความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของแมวโพงบางก็ว่าแมวโพงเป็นแมวที่ตัวสูงใหญ่กว่าแมวธรรมดามีนิสัยดุร้ายเกเรชอบรังแกสัตว์เล็ก แต่บางความเชื่อก็ว่าแมวโพงเป็นแมวผียมทูตมักจะมาทำร้ายหรือกินลูกแมวแรกเกิดเป็นอาหาร หรือบ้างก็ว่าหากบ้านไหนได้ยินเสียงของแมวโพงมาร้องหรือเห็นแมวโพงยืนอยู่หน้าบ้านภายใน3วัน7วันคนในบ้านหลังนั้นก็จะมีอันเป็นไป